สวัสดีวัยรุ่นครับผม โอเคด่านใหม่ก็มาแล้วครับสำหรับด่านใหม่ ของด่านนี้ ช่วงแรกก็จบสิ้นไป ช่วงที่2อยู่ในช่วงแรก มา แพทนี้ไม่น่ามีเนื้อเรื่องมั้งดูทรงแล้วเนื้อเรื่องยังไม่มาเลยไม่น่ามีครับ เขาไม่น่าทำเนื้อเรื่องเมื่อรอบนี้ <coughs> เขาทำกิจกรรมมาเยอะไปเข้าใจไหม แม่งไม่รู้กิจเที่ยกิจหาอะไรบ้างกูเล่นอยู่ตอนนี้ <laughs> เยอะจริง กิจอะไรบ้างวะตอนนี้ <coughs> ชั่ว มาเลยไปรู้น่ะพันข้าวเหนียวพันข้าวเจ้า เอ้ยโอ้โห 9S นี่
これで一段落しました。
พลังของ 9S แคลนแมทัลอ่ะ เรียนแมทัลด่านที่6จบกับปรี อยากให้เนื้อเรื่องมามากกว่าครับ เป็นไม่ได้อยากให้เนื้อเรื่องมันมามากกว่า ไม่อยากให้อย่างอื่นมาเลย ด่านเนื้อเรื่องอยากเล่นอ่ะ บอสใหญ่2ตัวก็ยังไม่รู้เลย ไอ้บอสใหญ่2ตัวมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เลยนะครับบอสใหญ่เนื้อเรื่องที่แล้วมั้ง เนื้อเรื่องที่แล้วแม่งบอสใหญ่ก็ยังฆ่าไม่ได้เลย ยังไงไม่รู้ มันตัดจบแบบละครไทย <laughs> แล้วก็ไม่มาต่อ เนี่ยแล้วมันก็มีกิจกรรมใหม่มาด้วยครับกิจกรรมยังไง มันเป็นโหมด normal นะครับผมสงสัยว่ามันน่าจะมีโหมด hard โหมดอะไรบ้างเต็มไปหมดเลย โอ้ย ผมนึกว่าโหมด normal hard น่าจะเหมือนกันนะครับ normal นี่ไงโหมด normal ไม่มีของอะไรให้เรานะโอเค จะเล่นดีหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแหละเล่นดีไหม เล่นเดี๋ยวไป กิจกรรมก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเล่นเลย โหมด normal โหมด hard
僕が計算した弾道から逃げられるものなど
ถ้าโหมด normal กับ hard มันเหมือนกันนะครับถ้ามันเหมือนกันนะผมก็จะไม่เล่นนะครับ ถ้ามันไม่เหมือนกันเนี่ยคงต้องเล่นนะครับดูก่อนว่าจะไปรอดไหม ดูก่อนว่าจะไปรอดไหมอีอ่ะ ซองขยอซองขยอ นี่เป็นไงล่ะพี่เล่นปืนนะ ปืนกลเนี่ย โซเฟีย หลบเร็วอนาคิน จิ ยิงแบบนี้ยังแรงกว่าอีกเว้ย ยิงแบบนี้แรงกว่าเยอะ <laughs> ยิงแบบนี้มันแรงกว่าเยอะ เอาไปกินอุ้ย เอ้ยหลบเร็ว นี่มาเยอะว่ะมาเยอะว่ะ โอ้ย ยิ่งเล่นยิ่งยากมั้งเนี่ย
僕は死ねば。
อันนี้คือด่านแรกจริงเหรอ อันนี้คือด่านแรกจริงเหรอ What
僕が計算した弾道から逃げられる者などいません。
เฮ้ยมัน ยังไงวะ โหดจังวะ ผมรู้แล้วว่าผมจะเล่นแบบไหน ผมจะสาดกระสุนอย่างเดียวเลย ไม่พึ่งอย่างอื่นแล้ว
やるな。
โอ้ กูหลบได้แล้วก็ไม่หลบ เออ
大丈夫。僕は死ねば。
ทำอะไรอ่ะ ไอ้ <laughs> นี่ที่กูเล่นนี่คือด่านแรกใช่ไหม ห้ามโดนระเบิดด้วย
僕が計算した弾道から逃げられる者などいません。
เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะเล่นไหม ตัดคลิปไม่น่าได้ ดูทรงแล้ว ตัดคลิปไม่ได้ตอนเนี้ย ตัดคลิปไม่ได้นะครับ เผลออัดทีเดียวเลยไปทีนี้ โอ้
やるな。
ต้องเล่นแบบนี้แทนละ ต้องหลบทุกเม็ด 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 หลบทุกเม็ด หลบทุกดอยคำ สวย ไปได้สวย ไปได้สวย ต้องใจเย็น ต้องใจเย็น นิ่งอย่างลม แคว้นอย่างน้ำ ละลายเป็นลาวา ลุกขึ้นมาแล้วเบบี อ้าว
今回も完璧な射線でした。
นี่คือด่านแรกจริงเหรอว่ากูเล่นปลากี่นาทีเนี่ย <laughs> เล่นโง่ไอ้เหี้ย เราก็ต้องอัพเลเวลมานะครับ ให้ผมเดาผมน่าจะเล่นแค่โหมด normal ก็พอละไม่เล่นเยอะละ Baby จังอะ Baby Shark จืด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  Baby Shark จืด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 อย่าห้าวกับพี่ baby boy Baby Shark จืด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  Baby Shark Baby Shark ว่ามันโหดจังวะ What อันตรายเนี่ย เอ้ย โอ้โห มึงหลบดิหลบหลบเฮ้ย โอ้เล่นยากกูคิดเว้ย Baby Shark จืดจืดจืด Baby Shark ปานีโม
しくないですね、この状況は。
ใจเย็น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  ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน วอตเอาจริงดิ ไอ้เหี้ย ริวโซน
大丈夫。僕は
สนุกไหมล่ะครับพี่น้องพอแค่นี้ดีกว่าพอแค่นี้ โอเค สรุปแล้วกิจกรรมของมึงนั้นก็ยากทุกอันนะครับ กิจกรรมของมึงนั้นก็ยากทุกอันนะ Baby Shark จืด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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ควาย โอ้ สร้างไหมใครเล่นวะเวน สร้างให้ pro player เล่นใช่ไหมถามหน่อยดิ เฮีย หมูต้มโม่บ้านพ่อเนี่ยยิงแรงขนาดนี้ เฮ้ย จงออกมา ควาย โอ้เอ้ยเอาจริงนะเว้ยเกมนี้มันเกลือนะ เกมนี้แม่งเกลือกว่าเกมอื่นๆอีกไอ้ เปิดไม่เคยได้เลยอะอนาบรัส จะลงคลิปดีไหมวะ <laughs> คิดก่อนคิดก่อน เอาฟังหน่อยเอาฟังหน่อย โอเคผมลงคลิปแล้วกันนะ มาเล่นพอเป็นพิธีแล้วกัน ไม่ผ่านนะพอไปไม่ไหววะจบสิ้นกระดิ่งเล่า
指揮官さえいてくれれば、
โบกมือให้พี่หน่อยคนสวย
どんな未来が待ち受けていようとも、私、怖くないです。
โอเคก็เท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ